แต่วันนี้ถ้าย้อนกลับไปดูการชุมนุมของกลุ่มผู้ประท้วง กลุ่มผู้สนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์จะเห็นว่ามาจากหลากหลายพื้นที่ในสหรัฐนะคะ ไม่ใช่คนที่อาศัยอยู่ในกรุงวอชิงตันดีซีเดินทางโดยรถบัสขนาดใหญ่มาที่เมืองหลวงอย่างกรุงวอชิงตันดีซีแล้วพวกเขาเหล่านี้มีพื้นฐานอย่างไร แล้วทำไมถึงเชื่อมั่นในสิ่งที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ย้ำมาตลอดว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เต็มไปด้วยเหตุทุจริต ไปติดตามรายงานจากคุณกัญญาณัฐ เตโชติอัศนีค่ะ
เวทีปราศรัยที่ทรัมป์เรียกว่าการชุมนุมเพื่อปกป้องอเมริกา หรือ Save America Rally คือเวทีรวมมวลชนกลุ่มผู้สนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์ที่มีรายงานว่าพวกเขาเดินทางไปจากหลายสารทิศในสหรัฐ จากจุดเริ่มต้นที่ปักหลักชุมนุมกันบริเวณทำเนียบขาว กลุ่มผู้สนับสนุนขวาจัดเดินมุ่งหน้าไปยังรัฐสภาตามที่ทรัมป์ร้องขอ หนึ่งในนั้นคือ Proud Boys กลุ่มผู้สนับสนุนชายล้วนที่เชื่อว่ากลุ่มคนผิวขาวเหนือกว่าคนกลุ่มอื่น ต่อต้านมุสลิม ผู้อพยพ และนิยมใช้ความรุนแรง กลุ่มนี้ ทรัมป์เคยเอ่ยถึงในช่วงการโต้วาทีกับโจไบเดน ว่าขอให้รอฟังสัญญาณถ้าจะให้เคลื่อนไหว เอนริโก ตาริโอ ผู้นำกลุ่ม Proud Boys ชาวคูบาอเมริกา ที่เพิ่งได้รับการปล่อยตัวจากคดีเผาป้ายของกลุ่ม Black Lives Matter ระหว่างการชุมนุมก็เข้าร่วมการชุมนุมในครั้งนี้ด้วย หลังจากกลุ่มผู้ชุมนุมเข้าไปในรัฐสภา มีการแชร์รูปภาพชายไม่สวมเสื้อผ้า เพ้นหน้า และสวมหมวกยืนอยู่กลางห้องประชุมสภา ภายหลังทราบว่าเขาคือเจค แองเจลี่ นักพากย์และนักแสดงที่รู้จักกันในนามหมอผีคิว ผู้สนับสนุนกลุ่มคิวเอนอน ที่เชื่อในทฤษฎีสมคบคิดว่าโดนัลด์ทรัมป์กำลังทำสงครามกับกลุ่มเครือข่ายลับ เชื่อว่ากลุ่มสมาชิกพรรคเดโมแครตค้าประเวณีเด็กที่ใต้ถุนร้านพิซซ่า และไม่เชื่อว่าโควิด-19 มีอยู่จริง
Would you join me in
ขณะที่กลุ่มขวาจัดและนักข่าวของ Fox News กลับอ้างว่า ผู้ที่อยู่เบื้องหลังเหตุชุลมุนทั้งหมด คือกลุ่มผู้สนับสนุนกลุ่มแอนติฟา หรือขบวนการกลุ่มซ้ายจัดที่ต่อต้านการเหยียดเชื้อชาติ ศาสนา เพศ และสีผิวทุกรูปแบบ ทรัมป์ระบุในทวิตเตอร์ก่อนหน้านี้ว่าแอนติฟาเป็นกลุ่มก่อการร้าย ขอให้ถอยออกไปจากวอชิงตัน เจ้าหน้าที่กำลังจับตาดูพวกเขาอย่างใกล้ชิด ขณะนี้ยังไม่มีหลักฐานและรายงานยืนยันว่ากลุ่มแอนติฟาคือผู้อยู่เบื้องหลังการชุมนุมตามที่ถูกกล่าวอ้าง แต่มีหลักฐานชัดเจนว่ากลุ่มที่อยู่ในระหว่างเกิดเหตุคือกลุ่มคิวเอนอนและกลุ่มผู้สนับสนุนทรัมป์ พวกเขาเชื่อว่าการกระทำทั้งหมดนั้นคือการกระทำเพื่อชาติและปกป้องรัฐธรรมนูญสหรัฐ และกลุ่มผู้ชุมนุมขวาจัดทั้งสองกลุ่มจะไม่ยอมแพ้ จนกว่าโดนัลด์ทรัมป์จะได้รับชัยชนะจากการเลือกตั้งในครั้งนี้อย่างถูกต้อง
The radical left knows exactly what they're doing.
กัญญาณัฐ เตโชติอัศนีไทย PBS World รายงาน
They're ruthless, and it's time that somebody